คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ GHOST GURU รู้เรื่องผีและคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้ผมกับต้าก็อยู่กัน2คนไปก่อนนะครับเพราะว่าเอสติดธุระยาวๆกันไปหลายเทปเลยตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็จะกลับมาพูดคุยกันเรื่องเครื่องรางของขลังกันบ้างนะครับหลังจากเราคุยเรื่องพระเรื่องผีกันไปหลายตอนแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ที่เราจะคุยกันก็เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆที่หลายคนเคยได้ยินแต่อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปวิธีการสร้างหรือว่า วิธีการใช้งานต่างๆก็จะได้มาทำความเข้าใจกันมากขึ้นนั่นก็คือ ตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชนะครับ
ครับ
ต้าเคยได้ยินชื่อตะกรุดนี้ไหมเอ่ย
ผมไม่คุ้นชื่อเลยครับเหมือนยาวๆแต่ถ้ามหาจักรพรรดิก็พอจะคุ้นหลวงปู่ดูอะไรพวกนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าตะกรุดชื่อเนี้ยมันที่อาจารย์รอบทิศจะเล่าเนี่ยหมายถึงว่าเป็นพระเกจิเฉพาะหรือว่าเป็นแบบว่ารวมครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามนี้จะเป็นคำถามเดียวกับที่ทางบ้านถามมาบ่อยๆเกี่ยวกับตะกรุดชนิดนี้เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตะกรุดก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะอินเสิร์ตชัดๆไปให้อีกทีหนึ่ง นี่คือหน้าตาตะกรุดของตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชนะครับก็จะมีช่องทั้งหมด108ช่องอยู่ในนี้ซึ่งเป็นการตีตารางเป็นทรงเลขาคณิตที่สวยงามมาก
ครับ
ซึ่งตะกรุดอันนี้เป็นตะกรุดในสายวัดประดู่ทรงธรรมนะครับสายวัดประดู่ทรงธรรมซึ่งเป็นตักกศิลาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย สาเหตุที่เรียกว่าตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชก็คือเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในหนึ่งในเครื่องคาดราชศาสตราเป็นตะกรุดที่ระดับเจ้าพญามหากษัตริย์จะต้องมีไว้ติดตัวนอกจากพวกตะกรุดมหาระงับที่เราเคยคุยกันไว้นะครับ เพราะว่าเป็นตะกรุดที่108ช่องเนี่ยคือลงด้วยอิติปิโส108แล้วไม่ใช่อิติปิโสธรรมดาด้วยเป็นอิติปิโสแบบอิติปิโสรัตนมาลาคำว่ารัตนมาลาคือเอาคำคำหนึ่งมาแตกออกเป็น4ท่อนอย่างเช่นตัวอิ
เป็นยังไงครับ
ก็จะเป็นอิโถสพัญยุตยานังอิสันโตอสวัคคยังอิถังธัมมังอนุปโตอิทิมันตังนามามิหังก็เป็นคาถาบทหนึ่ง พอตัวติก็เป็นอีกคาถาหนึ่งตินโนโยวัตทุกขมหาตินังโนกานมุตตโมติโสภูมิอติกันโตตินโอคังนามามิหังปิก็เป็นอีกตัวหนึ่งปิโยเทวะมนุสานังปิโยพมานมุตตโมปิโยนาคสุปันนานังปินินทรียังนามามิหัง จนครบทั้ง8
อันนี้หมายถึงว่า เวลาลงต้องท่องแบบนี้ย่อยเข้าไปอีก
ใช่
แล้วมัน
ย่อยทั้ง108ช่องเลย
ระหว่างที่ท่องอันนึงก็ต้องท่องย่อยแตกแขนงไปอีกครับแล้วเวลาคน
ใช่ และ 108
ท่องในจิตนี่แหละครับ
ทั้ง 108คือ ใช่แล้วทั้ง108คือคาถาคนละตัวหมดเลยไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะลงได้คือต้องสำเร็จอิติปิโสรัตนมาลาคำว่าอิติปิโสรัตนมาลาคือตัวเนี้ย108ซึ่งกว่าจะท่องได้นี่ก็เรียกว่า
โอ้ครับ
ท่องกันหัวปูดแต่ตอนที่ผมท่องกว่าจะได้ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกัน กว่าจะท่องได้แล้วก็
นี่ถ้าลงไปเสกแบบตามตำนานพระอื่นที่เขาแบบว่าชอบแบบลงไปเสกในน้ำนี่ปรากฏว่าก็คง
ไม่ได้
จมน้ำเลยนะครับกว่าจะครบเซต
ส่วนใหญ่ ในน้ำจะเป็นตัวนะส่วนในน้ำจะเป็นตัวนะสั้นๆพวกนะอุทลังนะอะไรพวกเนี้ยที่มันลงได้สั้นๆแบบอึดใจแต่ถ้าพวกนี้ต้องใช้เวลาในการลงค่อนข้างนานแล้วก็จะมีสูตรในการลงเป็นพิเศษ คือไม่ใช่แค่แบบลงเรียงไป1 2 3 4นะเขาจะต้องลงแบบตารางหมากรุก แล้วก็ลงสลับช่องกันไปเรื่อยๆในตารางหมากรุกเสร็จแล้วก็มีการม้วนเข้าตรงกลางแล้วก็ตีออกข้างนอกแล้วก็ลงเข้าไปอีกเหมือนเป็น แผนกลศึกสมัยโบราณอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นจะเป็นตะกรุดที่ค่อนข้าง
อันนี้
ลงยากมากที่สุดตัวหนึ่ง
แปลว่าต้องลงแบบ handmade ตลอดเลยไหมครับหรือว่าสามารถ
ใช่
พิมพ์ได้พิมพ์
จริงๆจริงๆพิมพ์เอาก็ได้
แล้วอธิษฐานหรือต้องลง เอาแต่ว่ามันก็จะไม่มีการนับ
จริงๆพิมพ์เอาก็ได้แล้วเสก
เสกไม่ได้มันจะ
แล้วเสกด้วยรัตนมาลาเอาทีหลังก็ได้
กันว่า
แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาแบบเต็มสูตรก็ต้อง ลงสดแล้วก็เสกไปด้วย ซึ่งตะกรุดอันนี้เนี่ย เป็นตะกรุดที่อย่างที่บอกคือเจ้าพญามหากษัตริย์ใช้การที่ลงด้วยอิติปิโสรัตนมาลาก็คือเป็นการหนุนด้วยกำลังสูงสุดก็คือกำลังแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่มีบทย่อในนั้นซึ่งคาถาแต่ละอันทั้ง108เนี่ยก็จะมีพุทธคุณแตกต่างกันไปทั้ง108แบบเลย เพราะฉะนั้นคือเรียกว่าครบหมดในอันเดียวกันแล้วก็เมื่อเอาไปใช้ก็เหมือนกับว่ามีพุทธคุณครบทุกด้านนะคือคำว่ามหาจักรพรรดิตราธิราชก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งมีโชคลาภทั้งเป็นมหาอำนาจวาสนาบารมีทั้งกันคุณไสยมนต์ดำทั้งหนุนโชคหนุนดวงจะมีครบรักษาโรคจะมีครบหมดอยู่ในนี้เลย แล้วถ้าเป็นทำตามตำราดั้งเดิมแบบแท้ๆเนี่ยมันจะทำยากลงไปอีกก็คือ อย่างที่มีการทำอย่างเช่นตอนสมัยอาจารย์เฮงไพวัน ลงตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชเนี่ย
ครับ
มีการนิมนต์พระ108รูป แล้วพระสงฆ์แต่ละรูปจะต้องสวดรัตนมาลาแต่ละบทไม่เหมือนกันนะ
หมายถึงว่าสวดไปพร้อมกันคนละบทกันพร้อมกัน108 ก็คืออันนี้ก็เหมือน
ต้องทั้งหมด ใช่คนละบท โดยมีอาจารย์
แบ่งหน้าที่กันสวดใช่ไหมฮะ
ใช่โดยมีอาจารย์เฮงเนี่ยอยู่ตรงกลางเป็นผู้ลงขณะที่แต่ละองค์เนี่ยสวด เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตะกรุดที่ทำยากมากคือถ้าจะทำเต็มสูตรแบบนั้นนะคือแค่จะหาพระสงฆ์108รูปก็ยากแล้ว แล้วต้องเป็นพระสงฆ์108รูปที่รู้คาถารัตนมาลานี่ไม่รู้จะไปหาจากไหนเลยแล้วก็ต้องคนทำตรงกลางก็ต้องมีสมาธิสูงในการที่จะรวมกำลังทั้งหมดเข้ามาอยู่ในนี้กว่าจะลงตารางได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำแบบเต็มสูตรแท้ๆเนี่ยถือเป็นหนึ่งในตะกรุดที่ทำได้ยากที่สุด และก็มีพุทธคุณสูงสุดจึงเป็นถือเป็นเครื่องคาดราชศัตราของกษัตริย์สมัยโบราณเพราะเป็นตะกรุดที่ทำได้ยากมากแต่ถ้าไม่ได้ทำเต็มสูตรขนาดนั้นก็ทำได้คือลงด้วยตัวคนเดียวก็ได้อย่างของผมก็จะลงคนเดียวก็จะลงรัตนมาลาไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายก็อยู่ที่การเสกแต่ถ้าเกิดอยากจะทำเต็มสูตรแบบอาจารย์เฮงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้แต่มันก็จะค่อนข้างหาทำได้ยากหน่อย
ครับ
ซึ่งวัดประดู่ตรง
อ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติเรานิมนต์พระมา108รูปใช่ไหมครับแล้วแต่ละรูปเนี่ยก็กำหนดให้เลยให้ประมาณหนึ่งสูตรใช่ไหมฮะหนึ่งยันแล้วเขาพร้อมกันมันก็เหมือน ก็รวดเร็วแป๊บหนึ่งสวดหนึ่งก็พร้อมกันหมดทีเดียวก็เสร็จไปหนึ่งอันหรือเปล่าครับ
ถึงจะสวดแต่สุดท้ายคนตรงกลางต้องลงให้ครบอยู่ดีไง มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วก็มันจะยากตรงที่ว่าแต่ละคนสวดของแต่ละองค์อ่ะ สมาธิมันจะต้องค่อนข้างนิ่งมากเพราะมันเสียงเซ็งแซ่ไปหมดมันไม่ซ้ำกันเลย
ครับ
และคนที่อยู่ตรงกลางจะต้องรวมกำลังทั้งหมดอ่ะอัดเข้ามาให้ได้เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างยากหน่อย ก็จะทำให้ค่อนข้างลำบากหน่อย แล้วก็ตำรับวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยถือเป็นสุดยอดตำรับโบราณเพราะเป็นวัดที่เป็นตักกศิลาเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาอย่างที่เราเคยคุยเรื่องตะกรุดมหาระงับเนี่ยก็เป็นสูตรที่มาจากวัดประดู่ทรงธรรมเหมือนกัน มีคุณในระดับที่พวกเจ้าพญามหากษัตริย์ใช้ในการออกรบเหมือนกันอย่างจักรพรรดินี่ก็จะเป็นคุณอีกด้านหนึ่งไปเลยคือส่งเสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีเพราะชื่อก็คือมหาจักรพรรดิตาธิราช แต่สิ่งที่
ครับ
จะต้องทำความเข้าใจอีกนิดนึงก็คืออย่างที่ต้าถามเหมือนกันว่าต้าเคยได้ยินแต่คำว่าสวดจักรพรรดิ บางคนก็เลยคิดว่าตะกรุดอันนี้คือตะกรุดที่ใช้ในการสวดจักรพรรดิหรือเปล่าจริงๆก็ต้องบอกว่าคนละอันกัน อย่างคาถาจักรพรรดิเนี่ยเป็นคาถาที่เดิมทีเราเรียกว่าคาถาบูชาพระซึ่งหลวงปู่ดู่ท่านเป็นคนแต่งขึ้นโดยมีเนื้อความบางส่วนเนี่ยมาจากคาถาในสายวัดประดู่ทรงธรรมเหมือนกันเพราะหลวงปู่ดู่ท่านก็เรียนกับหลวงพ่อกลั่นอะไรต่างๆซึ่งเป็นสายวัดประดู่เหมือนกันแล้วท่านก็มาแต่งบางอย่างเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นในสมัยเดิมเนี่ยจะเรียกว่าคาถาบูชาพระ
ครับ
แล้วพอต่อมาในสมัยหลวงตาท่านก็จะไม่เรียกคาถานี้ว่าเป็นคาถาจักรพรรดิเพราะว่าท่านเคยคุยกับหลวงปู่ว่านี่คือการรวมกำลังของโพธิสัตว์ของจักรพรรดิทั้งหมด ท่านก็เลยเรียกมาเป็นคำนี้พอเรียกมาเป็นคำนี้ปุ๊บ คนก็จะได้ยินคาถาจักรพรรดิก็คือนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณแต่พอมาเจอกับตัวตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชเนี่ยคนก็เลยบางทีเกิดความสับสนว่ามันคือตะกรุดอันเดียวกันจริงๆไม่ใช่ ถ้าเป็นตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชคือเป็นตะกรุดดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยการลงอิติปิโสรัตนมาลา108บท แต่ถ้าเกิดเป็นคาถาจักรพรรดิเป็นคาถาที่หลวงปู่ดู่เป็นผู้แต่งขึ้นในสมัยหลัง แล้วก็หลวงตาท่านเอามาเผยแพร่ให้คนได้รู้จักกันก็จะเป็นคนละส่วนแต่ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมใช้ได้เลย เพราะว่ามันเป็นบทพระรัตนตรัยเหมือนกันเราสามารถเอาตะกรุดจักรพรรดิมา ซึ่งเราอาจจะสวดอิติปิโสรัตนมาลาไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็เอามาสวดจักรพรรดิน้อมอธิษฐานได้เลยเพราะมันเป็นกำลังของกษัตริย์ กำลังของจักรพรรดินะมันคือกำลังของโพธิสัตว์อยู่แล้วมันสามารถใช้ร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าเป็นคาถาคนละตัวเท่านั้นเอง
ที่ ครับแล้วอย่างพระเกจิที่ค่อนข้างโด่งดังนี่มีชื่อเฉพาะไหมครับหรือว่าเป็นภาพรวมครับที่เป็นสูตรแบบพระเกจิที่เด่นเรื่องตะกรุด อันนี้ฮะมีไหมครับ
ก็ถ้าเป็นพระเกจิที่ทำตะกรุดอันนี้โดยตรงก็จะต้องมาจากสายวัดประดู่ทรงธรรมเป็นหลัก ถ้าดังที่สุดก็คงจะเป็นหลวงพ่อเทียมมกษัตราธิราช นอกนั้นก็จะมีอย่างหลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่ออะไรต่างๆหลวงพ่อบุญนาคหลวงพ่ออะไรต่างๆที่อยู่ในวัดประดู่ทรงธรรมเป็นหลักนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีตะกรุดจักรพรรดิอีกแบบหนึ่งบางทีเขาก็เรียกตะกรุดมหาจักรพรรดิตาธิราชเหมือนกันแต่นั้นลงมากกว่า108ช่องคือเอาอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนมาลงรวมทั้งหมดเลย แล้วก็ยิงเป็นตารางอันนั้นเคยเห็นทางอีกสายหนึ่งเขาก็เรียกแบบนั้นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ สากลที่เป็นตะกรุดมหาจักรพรรดิตาธิราชแบบสากลที่คนส่วนใหญ่รู้จักจะเป็นสูตรที่มาจากวัดประดู่ทรงธรรมเป็นหลัก
อืมครับ ทีนี้ก็ถือว่าใครเท่าที่ฟังนี่หายน่าจะหายากมากนะครับคนทั่วไปจะสามารถหาจากที่ไหนได้ไหมครับไปวัดประดู่แล้วก็จะปัจจุบันนี้ก็มีหน้าตู้พระที่เป็นรุ่นใหม่ๆหรือว่าไม่มีแล้วสูญพันธุ์ไปแล้วครับ
น่าจะไม่มีแล้วเพราะที่วัดประดู่ตอนนี้ตำรับตำรากระจัดกระจายกันไปหมดแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาก็กระจัดกระจายกันไปหลายวัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปตามหาตามลูกศิษย์ลูกหาที่เคยเรียนตำราในสายวัดประดู่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการทำให้บ้างอย่างผมก็โชคดีได้เรียนจากท่านอาจารย์มนัสซึ่งอาจารย์มนัสท่านเรียนมาจากหลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรมโดยตรงอะไรเงี้ยก็เลยได้พยายามเก็บรักษาวิชาเหล่านี้เอาไว้
อ๋อครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องตื่นเต้น ถ้าเกิดแบบว่ามีคนสืบทอดต่อไปนี่ก็ น่าที่จะเก็บไว้นะครับเพราะว่า เท่าที่ฟังผมก็ว่ามันค่อนข้างจะยากมาก ในการที่จะทำแล้วก็พวกนี้เวลาคนพกนี่จะมีเคล็ดอะไรที่เยอะกว่าธรรมดาไหมครับห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามโดน ตรงนู้นพกนี่ต้องห้อยคอเท่านั้นใส่กระเป๋าไม่ได้ใช่ไหมฮะ
พวกนี้น่าจะใส่กับพวกกระเป๋ากางเกงอะไรพวกนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะห้อยคอจริงๆคาดเอวก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นจักรพรรดิตาธิราชส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยคาดเอวกัน เพราะถือว่าเป็นแบบของสูง
ได้เลยครับก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นความรู้มาฝากผมก็เพิ่งได้ฟังชื่อก็วันนี้แหละครับ ก็ยังน่าสนใจวิธีการลงตะกรุดแบบที่ว่าเชิญหลวงพ่อ108องค์นี้ก็ ถือว่าผมว่า วิธีนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ อยากจะทำพิธีอะไรที่ผมว่ามันเป็น หรือว่าคิดไปเองว่ามันอาจจะช่วยให้มีความเข้มขลังขึ้นเพราะว่าเจาะไปเป็น หลวงพ่อก็แต่ละองค์ก็ประโยคนั้นเลยแล้วพร้อมกันเนี่ยอาจจะรวมพลังกันได้แต่อันนี้ก็แค่คิดเล่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนอกเหนือจากนั้นหรือมีอยากจะรู้อะไรก็สามารถทักมาได้ในข้อความเพจ GHOST GURU นะครับหรือว่าคลิปต่างๆที่เราลงไว้เนี่ยมีเยอะมากเป็นร้อยคลิปนะครับท่านสามารถติดตามย้อนหลังไปได้นะครับเรื่องเก่าๆก็มีอีกเยอะแยะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ